สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม fishfeedandgrow นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้องเป็นปลาไปเอาตัวรอดไปกินไปกินปลานะครับ ในด่านอะไป ผมเล่นตัวนี้นะ อันอันนี้อันนี้อันนี้ ไปลุยอุ้ยมีแก๊งเยอะครับ แก๊งโอเค ติดแก๊งแล้วครับ มา วันนี้เราจะไปล่าปลาฉลามขาวกันนะครับ เผื่อได้เผื่อได้เผื่อฆ่าได้อึ๊บหมดแรงอึ๊บตรงนู้นมีปลาครับ แก๊งอยู่ปะเนี่ย ตรงนั้นนะ โอเค มาแล้วครับ ปลามาฮิมาฮิ ตัวนี้กัดแรงครับ อุ้ยมาแล้ว อืม ผมผมเป็นมือใหม่เล่นไม่เก่งครับ อุ้ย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 โดนกัด เฮ้ยมันกัดเพื่อนเราตายแล้วครับ กัดมันคืนกัดมันคืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเนื้อใครอ่ะ กัดคืน กัดเพื่อนเราต้องโดน อืม งับ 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 อร่อย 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 โอ้ อร่อย อู้โอ้โห นี่มันบุฟเฟ่อืม อร่อย เฮ้ย เพื่อนแย่งกินจนเพื่อนตัวใหญ่กว่าแล้วเนี่ย กินมั่งดิ เพื่อนตัวใหญ่กว่าเราไปแล้วเนี่ย มาหาอาหารต่อ เฮ้ยเจออีกตัวครับ สารอาหารชั้นดี อยู่ข้างหน้าเราแล้ว งำเอาไปเล็งเพื่อนเราอีกอะห้ามกินเพื่อนเรานะ แล้วเพื่อนก็ห้ามตาย ถ้าเพื่อนตายเราก็จะไม่มีเหยื่อล่อนะครับ ปลามันก็จะไม่สนใจเรา อืม เพื่อนโดนกินไปแล้วเนี่ยเลยอะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่เหลือแล้ว โอ้ อย่างนี้ก็ดีอยู่นะครับ เราได้กินคนเดียว โอ้ ดูด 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 ดูดอาหาร ดูดอาหาร อื้ออือหือสบายใจ โอ้ยเลเวลสามแล้ว อืม ดูด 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 อือหือ อืมอร่อยเวลสี่แล้ว ตัวใหญ่แล้วครับทุกคน ไป ไม่มีเพื่อนแล้ว กลายเป็นปลาหลงฝูงไปแล้วนะครับ ตรงนู้นเป็นโซนโซนหนาวครับ จะมีพวกโหดๆโอ้ฉลามขาวแต่อยู่กันสองตัว <laughs> ผมไม่เอาดีกว่า ไปหาตัวอื่นนะครับ ไปหาตัวอื่นกินเฮ้ย มีแก๊งแล้ว หวัดดี นี่ไงแก๊ง อ่ะมา โห ตัวเล็กกว่าผมเยอะเลยครับ ผมเป็นหัวหน้า มาแล้วเจอตัวใหญ่แล้วครับ ลุยดีไหม ถ้าลุยมีหวังจะตายนะครับ ลุยก็ลุย อ่ะมีสองตัว ข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันดูอึดครับ ไป จัด จัดก็จัด อือ เออ เย่แล้ว เย่แล้ว มันหันมาแล้วครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เข้าไปอยู่ในตัวมัน อืมอืม เข้าไปอยู่ในตัวมันนะครับ อุ้ย จะโดนมันดูดแล้ว อือหือ โดนกินกันไปหมดยังเนี่ย อึดอะ เหมือนจะอึดกว่า โอ้ย เหมือนจะ โอ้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 ย เหมือนจะอึดกว่าฉลามขาวอีกนะครับ อืมอืม ได้เหอะ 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 เอ้า อุ้ย โดนกินครับ อือหือ ต้องเริ่มใหม่เลย กลับมาเวลหนึ่งนะครับ ต้องเริ่มกินใหม่หมดเลย สารอาหารชั้นดีของเราน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไป แก๊ง แก๊งตามมาเปล่า ตามมาอยู่คนเดียว เอา สายหน้าทำไมสายหน้า ไม่ไปด้วยใช่ไหม เห็นสายหน้า อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย นี่เพื่อนเรานี่นา อันนี้คือเพื่อนคนนั้นที่โดนเจ้าปลามาหิมาหิกินไปนะครับ โอ้โห ติดบั๊กไปแล้วเนี่ย อื้อหือ น่าสงสาร เฮ้ย นั่นมัน เป้าหมายครับ เรา เราพบเจอเป้าหมายแล้ว มาเร็วทุกคน มาเร็ว นั่นแหละเป้าหมาย มาแล้วครับ เป้าหมายของเรา นาย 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 เห็นเราไหม เห็นเราไหม อุ้ย อุ้ย มัน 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 มันดุแล้วครับ มันดุแล้วครับ มาดิ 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 <laughs> อันนี้คือผมอยู่ในตัวมันนะครับ ผมกินข้างในตัวมันเหมือนปรสิตเลย มันเหมือนเป็นบั๊กนะครับ อ่ะซูมออกมาหน่อย งับ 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 อือกิน กิน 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 มาดิ มาดิ คือก้อนก้อนหินนี่คือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไม่รู้ว่ามันคือก้อนหินหรือมันคือเกล็ดปลา อุ้ยอึดอะ อึด เพื่อนเรายังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ครับ กรุบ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  ผมไม่เคยเจอฉลามขาวอยู่ตัวเดียวแบบนี้เลยนะ คือบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่า มีเนื้ออยู่ที่ไหนเนี่ย ฉลามมันจะโผล่มาที่นั่นครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวโผล่มานะครับ ซึ่งเป็นปัญหาเลย คือกินไม่ทันครับ เอ้า มันแข็งแล้วมันตายแล้วครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ ทำให้มันกลายเป็นเนื้อ เคี้ยวต่อไป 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 ใช้คนละอย่างเลยนะครับ ยังชนะได้อะ กล้วม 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 เคี้ยวอย่างอร่อย เคี้ยวอย่างอร่อย กล้วม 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 ง่ำ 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 ไม่น่าจะเหลือพวกแล้วนะครับ แล้วคือที่ยากกว่านี้คือตอนแทะเนื้อนี่แหละครับ คือเนื้อมันชิ้นใหญ่ กว่าจะแทะเสร็จก็นานครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาอันใหญ่ อึ๊บ ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปเหนือน้ำแล้ว โอ้ แตกแล้วครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ต้องรีบกินนะครับ ไม่งั้นโดนแย่งแน่นอน โดนแย่งทุกที เดี๋ยวจะมีฉลามอีกตัวโผล่มาครับ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่ก็ได้นะ เราก็ต้องรีบชำแหละ ชำแหละ ชำแหละ อุ้ย ดูด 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 ดูดไม่เข้า ต้องเคี้ยวอีก อู้ อร่อย อร่อย โอ้โห อาหารเพียบ อือหือ ถ้ากินหมดนี้จะเวลขึ้นขนาดไหนเนี่ย แต่มันกินช้านะครับ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมโดนดูด ดูด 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 โอ้โห อร่อยมาก เพิ่งเคยได้กินฟินๆแบบนี้ อือหือ กิน อืม อันนี้ชิ้นเล็กแล้วครับ กินได้ละ กลืนได้ละ กลืนได้ละ กลืน เออ เคี้ยวเข้าไปอีก ตายนี่คือจบเลยนะครับ โอ้ ได้เงินก็ได้ ได้เงินด้วย อืม ฟิน ฟินเวอร์ งำ โอ้ ฟินที่สุดเลยครับ เพิ่งเคยได้กินฉลามฟินๆแบบนี้ อืม อร่อย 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 อร่อยจริงๆเลย โอ้โห อืม ได้กินเยอะขนาดนี้ อืมไม่อิ่มเลยไม่อิ่มเลย โหเยอะมากเลยครับจะกินหมดไหมเนี่ย งำงำงำเป็นชิ้นเล็กๆละงำงำ อืมดูดดูดโอ้เลเวลหกแล้วครับ โหตัวใหญ่แล้วอืมโอ้ย เออ ฟินฟินฟิน อุ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงเคี้ยวหรือว่าอะไร ไม่เอาเสียงฉลามนะ ดูดดูดดูด ดูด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 อุ้ย เฮ้ยมีคนมาแย่งครับ มีคนมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่เขาไม่สนใจนะครับตัวนู้นเขาใจดี อืม อืมสบายเลยสิเรา โห ทุกทีที่ฆ่าฉลามได้นี่คือจะมีฉลามมีตัวมาแย่งกินทุกทีเลยนะครับ โอ้ชิ้นสุดท้ายแล้วครับดูดิ เวลขึ้นขนาดไหน กลวมกลวม กลวมอืมงำ งำ งำ ตอนนี้ผมน่าจะโหดเท่าฉลามเวลหนึ่งแล้วแหละ อุ๊อร่อย ตัวใหญ่แล้วครับ มา ไหนไหนฉลามอยู่ไหนอีกฉลามอยู่ไหนอีก เดี๋ยวจะกินให้เรียบเลยนะครับ อืม อยู่ไหนอยู่ไหนอยากกินอีกอะอยากกินอีก อุ้ยตรงนู้นมีซิปแพคตีนัทครับตัวโหดตัวโหด เออแต่ผมแอบเสียวอยู่นะคือ คือรู้สึกว่าโอ้โห จะรอดไหมเนี่ยเรา โหมันมีอยู่กันหลายตัวครับ ผมตัวใหญ่เท่ามันยังอะ กินด้วยดิเพื่อนกินด้วยดิขอกินด้วยเอ้ยผมตัวใหญ่เท่าแล้วครับ อุ้ยอุ้ยกัดแรงกัดแรงเกินกัดแรงเกินอุ้ย มันตายแล้วครับ ต้องรีบกินครับตอนนี้อุ้ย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 โดนแย่งโดนแย่งโดนแย่ง นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี อุ้ยอุ้ยหลายตัวแล้วครับอุ้ยมีตัวนู้นมาอีกโอ้ยเพนก่อนครับโอ้โหกลายเป็นก้อนเนื้อไปแล้วเนี่ย โอ้ยยังจับโอ้โหเจ็บเจ็บเมื่อกี้กัดทีสี่สิบเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พอได้แล้วพี่ โอ้โอ้โอ้ยจะตายแล้วจะตายจะตายจะตายจะไม่รอดแล้วโอ้โหแม็กครับเจอพี่แม็กโอ้ โดนเรียบร้อยครับ อือหือกลายเป็นก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ เรามาเปลี่ยนตัวกันบ้างนะครับ อ่ะคราวนี้เราเป็นตัวไหนดี มีเงินเยอะละ เล่นโหดหน่อยดีไหม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยเอ็ดครับหนึ่งร้อยเอ็ดตัวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ผมไม่เอาละกันผมเอาตัวถูกๆก่อน ถูกๆแบบ นี่ นี่ครับ เป็นมังกรครับ อ้าวมีมังกรสีนี้ด้วย เดี๋ยวขอดูสเตตก่อนนะครับ ว่า อันนี้อันนี้เท่านี้ โอเค ได้ อันนี้แหละ ไป ลุย ไป เป็นมังกรครับ เจอพวกเดียวกัน กินไม่ได้เพราะเป็นชนิดเดียวกันครับ มังกรเท่นะครับเนี่ย อืม อุ้ย อ้าว อ้าว เจอฉลามขาวแล้วครับ เอ๊ะหรือที่ผมฆ่าไปตอนนั้นมันไม่ใช่ฉลามขาวนะ โอ้โห ขอกินบ้างได้เปล่า ขอกินบ้างได้เปล่า กินด้วยดิ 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 โอ้ยมีตัวอื่นมาบุกรุก มาป้วนเปี้ยน ผมอยากจะกัดที่หางมันแต่กัดไม่โดนครับ ไปไม่ถึงมันว่ายเร็วกว่าผม turn speed อืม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 เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าเลยครับ ทีละหกทีละหกตัวนี้แรงกว่าตัวเล็กครับ เออ เอาดิ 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 มาดิ มาดิ ผมโดนกัดทีเดียวคือจบเลยนะครับ กิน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 อย่างตะเกียกตะกาย ตายได้ยัง ตายได้ยัง อุ้ยตรงนู้นมีอาหารเพิ่มอีกครับทุกคน เทคนิคขั้นเทพ เทคนิคขั้นเทพเออกิน กิน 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 อืม อร่อย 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 เอ้ย อย่าลากเราออกจากก้อนเนื้อนั้นดิ ผมว่าจะรวมแล้วกินให้ฟินเลยครับ อุ้ย จะไปไหน อย่าพึ่ง อืม เฮ้ย ตายแล้วครับ ตายแล้ว ตายแล้วครับทุกคน ผมกินไหนก่อนดี เดี๋ยวฉลามค่อยมากินทีหลังนะครับ เผื่อมีตัวมาแย่ง เฮ้ย เอาตัวติดหัว ตัวติดฉลามแล้วครับ แปลว่าผมต้องกินฉลาม ออกได้ปะ ออกได้ปะ ออกไม่ได้ครับ เหมือนจะออกได้แล้วนะ ตัวติดนะครับ ตัวติด อืม เหมือนไส้เดือนเลยครับเนี่ย ดูจากข้างนอกเนี่ย แตก ไม่แตกสักที แตกสิ แตก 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 อึดอะ อึดมากเลยครับ อู้ อู้อู้อู้ได้กินอร่อยอร่อย อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยจะขโมยไปไหน จะขโมยไปไหน อย่าขโมยดิ นี่ของเรา นี่ของเรา แบ่งให้กินก็ได้ แต่อย่าเอาไปเยอะนักดิ level up แล้วครับ ตัวนี้ก็น่าจะกัดผมครั้งเดียวตาย แต่ผมไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็ไม่ เฮ้ย มันดูด มันดูดครับ มันดูด เฮ้ย อย่าขโมยนี่ของเรานะ อุตส่าห์หามาได้ครับ โดนแย่งกินไปหมดเลย อืม ตัวนี้มัน level up ยากมากเลย ตรงไหนอีก ตรงนู้น ตรงนู้น ก้อนชิ้นนี้ ความหวังสุดท้าย โอ้ย โดนกินไปแล้วครับ แล้วพวกนี้มันเป็นอาหารให้เราได้ปะ อุ้ย อุ้ย ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวตายอะครับ โอ้โห โอ้ อะไรกันเนี่ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจเยอะๆเลยนะครับ สวัสดีครับ